จะได้กิฟฟอร์ดวัน ฮิงออฟไนอัลเฟรโด
ความยุติธรรมของฉัน
เฮ้ยหยุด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 แป๊บแป๊บแป๊บกูลืมไปบางอย่าง
ดื่มอะไร
สลีป
เบลอ เขาเป็นนางเอกไฟ
เดี๋ยวข้าพร้อมแล้วแหละ
โอ้โหไม่ใช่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 ไม่ต้องเป็นการเอาแบบพูดชื่อตัวละครอ่ะ
โคตรจอมปลอม
คือชื่อเฮียเนี่ยโอยูชะมันก็กรามกลายกรามเอาเสียงยากที่หายตัวเฮียไม่รู้ ไป
ฮะ
ไป โอเคกูเริ่มก่อน
อ้าว อ้าวเกี่ยวอยู่ไม่พูดที่อะไร
ไป
อ๋อ โอ้ตัวโปรดไม่ขึ้นเก็บดีกว่า อ้าว
สาม
มันขึ้นตอมเด้งทำไมเนี่ย สลับเลยสลับสลับสลับ
โอเค
โอ้โห
เบียวแต่เบียวไม่ได้
เยี่ยมเดียวขั้นสุดแน่เลยกูอะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
แล้วเรากูเบียวบ้างกันมา
เฮ้ยมาเข้าไปเลยอ่ะ
เข้ามาแล้วฮะ เอากูเริ่มก่อนดีกว่าพอทีลืม
What the fuck
บรอ เชื่อไรเดอร์ ดรอ เดินเอง
ล็อก
อ่าน
ว้าวสึ
ลาสิด้วยไอ้เหี้ย
ไร จั่ว
โอ้ยเหี้ยแม่งเบียวให้เต็มที่เลยดีกว่า
ตีไปเลย
ตีไปเลยอาเรนบอกดิตีไปเลยอาเรน
ตีไปเลยเอิญ
เลย โนกาเดอ
ไม่ใช่เอเลนใช่ไหม
ไม่ใช่เอเรน
โอ้ฉันไม่ได้คิดข้อ อะไรคือคิดข้อ เฮ้ยลืมกดไปเป็นเฟสนะเช็คไปเลย
กูไม่รู้เหมือนกัน ที่ก็ทิกเกอร์ให้แวนการ
จบเทิร์น
โอนาเธอร์สแตนแอนด์
มาต่อเลย
เดียว โอเค อันนี้เป็นกันวะ
มาต่อเลย เดี๋ยวกูค่อยไปตัดโอเคต่อ
แอคเฟรเตอร์ แอคคือ
ไม่กัด
นาเมเช็ค โนทิก
โอ้ my Jesus หิวไม่ได้เวน
ฮันเอเดอร์
Stand and draw โจออกมา เราก็ตั้งฉัน บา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 สเตอร์เบลด
บาสเบรด
ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ใช่มันทำอะไรไม่ได้เลย
น่าเศร้า
โอ้ยเย่เย่เย่ โอเคอย่างนี้แล้วกัน เมื่ออยู่ดีๆอ้าวไม่ใช่นี่หว่า
But ตัวไหน
โอ้ยเย่ เย่เย่ไม่
มันก็เอาช่องเรียช่องอื่นดิเพราะว่าเจ้าเบสถ้ามีเรียกาศสี่ใบได้บวกคีเว้ย อันนี้เขาหนึ่งหาเผ่าหาตัวที่ชื่อหาเผ่าให้หาเผ่าไม่ดิหาตัวคือพอเก่ามาพอเก่ามาคอไว้ ที่ช่องอา เออจะใบจะเอาจั่วการ์ดหรือจะค้นหาขอสบัดเท่านั้น
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง เซิร์ช
เอาเป็นถ้าจั่วได้บวก3,000แล้วก็ เออแค่นั้นแหละถ้าเซิร์ชกับเซิร์ชเพื่อพอเก่าอะมือได้ใจมาปะเนี่ย ไอหมา
อ๋อพอเกานี่กูเจอแล้ว
เออไอ้เฮียเนี่ยถ้าเธอก็เมื่อลงมาสามารถ soul charge ได้ถ้า soul charge ไป trigger บวก5,000
ถ้าโซชาร์ปทิกเกอร์บวก5,000
เออจบเป็น
โอ้ my god
อะไรอ่ะ
ทริกเกอร์
โอ้ยหนานี้ อ๋อสักตัวดิแทนนี่จะแทนได้บวกเคีย
คิดยากมากเลยเรามังล่างโอ้อ้าวเชียร์พลังรถ
ลาสเบิร์ด
อะไรเนี่ย บัตเทิลเฟส
มันจะแบบไม่บวก มันจะเป็นแบรนด์บวกคีแต่บัตอื่นไม่บวกนะโอเค
บวกขี้ ไปไรสมชาย
ใช้เข้ามาเลย
เปิด
ใบเช็คเดียวใบเดียวเกสอง
เอา มา เบียวไปหน่อย
แล้วไปจะเช็คคือเปิด second
ตีไปเลย เอาบวก5,000ไหมไม่ต้องบวกนะ
เพื่อ
ไป2 3การด้วยเว้ย
เอาการไหนกันผ่านนะ
จบเทิร์น
โอ้ no turn stand and draw final ยัง
ยังมึงจะไปรอเธอแล้วมึงอะ
ไรเดอร์กีฟพอส ฟอสหนึ่งไป พอ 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 สกิลแวนก่อนแล้วกัน เลสหนึ่งเบอร์แค่หนึ่งใบบวกมือให้ตัวเองไป สกิลสองตัวนี้เลย โซบาสองใบ บวกห้าให้ทั้งตัวเองแล้วก็แวนการ์ด พอ สกิลอันสกิลของแวนได้อีกหนึ่งบวกหมื่นแบทเทิลเฟสบวกคีถ้า25,000มากกว่า ตีไป48,000ยุติธรรม
ยุติธรรมกันเหรอ ช่วยเดี๋ยวนะลูก นั่นแหละ
แล้วแม่จะเช็คเปิดคิดก็ทิกเกอร์ทั้งหมดให้กับ ตัวนี้บวกคี second check สกิล ตั้งแต่ต่อสู้ที่แวนการ์ดคนโจมตีถ้าใครโจมตี40,000ถ้าใครโจมตี45,000หรือมากกว่า
บวกหมื่น
และยังไม่มีการในเทอมนี้ยังไม่มีการไลฟ์ถ้าเทอมนี้ยังไม่ในเทอมนี้ยังไม่มีการทำอย่างนี้หนึ่งถ้ายังไม่ได้ทำอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ได้มีการดิจินิกโอเคพัตบาร์หนึ่ง ไลเดอร์ เข้าโซเฉยเลยอะไร
บ้าคือ เหี้ย
กิฟต์วอตเอาละสกิลแรกบวกหมื่นแถวบวกหมื่นแถวบนแล้วก็บวกหมื่นให้ตัวเอง แอคแท็กคือ แอคแท็กคือ
เข้ามาเลยหนุ่ม
คิดทิกเกอร์คิดแวนพลังข้างสกัดเช็คคือ
โอ้ โอ้
แอคแท็กคือ
โคตรเจ็บเลยเฮียโคตร เดี๋ยว
ขออีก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 15,000
ชี้
อ้าวแตกเลยเหรอ
ฮะยัง
สองคีสองคี
รอดอยู่ เอาสองขี้เหรอ
ไอ้บวกคีแต่รอบแรก
อ๋อขอย้อนเวลาคอนเทนต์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 
จับกองแล้วจับกองแล้ว คอนเทนต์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 
คอนเทนต์คอนเทนต์
ขออีกห้าขออีกหมื่นขออีกหมื่นขออีกหมื่น มีตัว10ใบไงเออโอเค เอาผ่านเธอนี่แหละ
เฮ้ยเชี่ยแซนดอ
ความยุติธรรม
ไอ้นี่มันเห็นแล้วไม่กลับไปสลับเลย
ยุติธรรมไม่ทันนี่
ดอไรฟอร์ดวัน King of Night อาร์เฟด เหี้ย
อารูเฟรโต
โคตรเหี้ยเลย คันบาหนึ่ง เซิร์ชอยู่
เสิร์ชบัตเตอร์เบด
เซอร์บัสเตอร์เบรดจากกอง
จากกอง แล้วก็ตัวบัตเตอร์เบดได้บอกห้า
หรือวะ เฮ้ยสมชายก็หายไปไหนวะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะอะไร
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเจอแล้วจูโอเวอร์
แม่งโคตรยุติธรรมเลยเฮีย บวก5,000ให้บัตเตอร์เบด
บวก5,000บัสเตอร์เบรดสกิลคาร์บานหนึ่ง
แล้วตัวเองฮะตัวเอ้ย
โซบานหนึ่งเอาไป
โอเค เปล่าประโยชน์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  เสียไม่จะเสียไม่ได้สัตว์
ปาปิโยดา เมื่ออยู่ในลิสต์ลงมาเฮ้ยเฮียกูลืมช่างมันโซชาร์จหนึ่งใช่ไหมเออใช่จริงด้วย
เกอร์เหรอ
เชี่ยอะไรเนี่ย
นี่คือกูไม่รู้ว่ากูมันเป็นดวงดีดวงห่วยกันแน่นะ
ไม่รู้ว่าดวงดีดวงห่วย ผมไปสกิล
ไปอีกใบ
คาร์บานหนึ่ง
โซเดบาส
โซบาน
ไปเฮียออกมันได้แถวหน้า
โคตร
แล้วก็วอเตอร์ไอตัวของออฟเฟกบวกหมื่นให้วอเตอร์เบดอยู่ในนี้
บวกหมื่นด้วยเหรอ
เออตัวของออฟเฟกบวกหมื่น มันบวกอยู่แล้วโอเคแค่นั้นแหละมีดีแค่นั้นแหละเฮีย
เออแค่นั้นแหละ
มีดีก็แค่ตีแรง
<laughs> ไม่ดีแค่ตีแรงงั้นเหรอไป 46,000
ฮันเซนกาเตอร์เห็นปะมีดีก็แค่ตีแรงเหรอวะ
อ้าวเฮียแม่ง เปิดเฮ้ย
โนทิกไอ้เหี้ย
แต่เกิน
เอาเฮือ
ไม่นะ ไม่นะ ไป
เดียว
23,000อีกคือซ่อโอ้เหี้ย
38,000
<laughs> จบเลยผ่าน
เออ โอ้นั่นเดียวโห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  เสียเปล่าประโยชน์ไร้สาระไร้เด้อ
ไร้สาระไม่ดีดีกว่า
บอส ก็
ปวดมือเลยแล้วเพื่อน
ก็นะกูก็แค่อยากจะได้เลยที่มันเพราะว่ามือมึงว่าการไม่อยู่หรอกไอ้ซ่า เอาเตอร์บรัสเตอร์และเรียกการซีไว้สกิลของเราเรียวเราแบบว่าเราเรียวเราเรียวกันแน่วะไม่รู้ ไปกันได้พังคูณสอง หัวขี้อีกหนึ่ง86,000ยังไงล่ะ
โอ้คอนเทนต์เพื่อนคอนเทนต์
นั่นนะขอนิดนึง โซนบรัสเตอร์ ตัวนี้บวกห้าตัวนี้ก็บวกอีกห้า 91,000นี่แหละเราไปเสาความติดธรรมของฉัน แอคแท็กคือ
สรุปตีใส่เลียแล้วมันนั่นไอ้เหี้ยมีฮาไอ้สัส
ที่ใจเดียก็เชียร์แล้วที่ใจแว่สิวะ
โอ้เช็คมาเลย
ไอ้เจ๊คิวเทเกอร์แล้วกับแวนการ์ด สี่แสน
ไอ้เหี้ยตีแสน
ขนาดเจ๊ สามคลี
อ้าวเฮ้ย
ขอโทษขอโทษเด็กโมวันไปหน่อย
โอ้ โอ้
แต่ค่ะ
โอ
ตายแบบพระเอกเลย
้ เชี่ยอีกรอบนี้สัตว์มันบ่ เปลี่ยนหนึ่งเปลี่ยนสองเปลี่ยนสาม
โอ้ โหเหี้ย
โอ้ my god อู้อู้อู้
ตามไม่ แจ๊บ อะไรวะ
เฮ้ย
มึงเริ่มก่อนอะ
ปวดหัวเลยเหี้ย รอ ไร
เบียวแวนการ์ด
จั่วจบเธอ
มีสกิลด้วยเดี๋ยว
เฮ้ยไม่
อ๋อแอทแทกแอทแทก
เปลี่ยนดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึง
ต้องตีไม่ต้องตีต้องตีไปเจ็ด
ไม่แค่เปลี่ยนเฉย เปลี่ยน
เช่
โอเคเบียวต้องเบียวเว้ย
โอเคโอเค
จบเถอะ
โอเค โอ้ละเทิร์นดูรอ ไรเดอร์ ดรอ
8,000ตี กูเอากาโด กูบอกไม่กล้าไอ้สัส
แรกกูก็อ่านสกิลอยู่
อ๋อ
ทิกเกอร์ทิกเกอร์
โอ้ my god โอ้มันฮิวทิกเกอร์มันทำไมเนี่ยโอ้โห
ทิก ไม่เดียวทิกเกอร์ฮิวหนึ่งใบ
หมอหิวตั้งแต่เริ่ม
ดับเบิล ดับเบิลฮิวทิกเกอร์ ผ่านเทิร์น
เดี๋ยว โอ้โหเชี่ยอะไรอ่ะกูหยิบฮิวไปกี่ใบเนี่ย
เธอติดกระสามใบเหรอ เนี่ยไม่ได้มุกคิวไว้อะมุกแบบ
ให้กูดูนะ
ทริปเปิลคิวเฮียไม่ต้องเวลาใครเก่งใจ ไล่มาเลย
จงออกมาร่างอวตารของฉัน
เป็นรอยอยู่ บาเซบาเซ
บ ลาสเตอร์เบลด
สมชาย
เดี๋ยวเรียกว่าสมชายอะไรเหี้ย
มันต้องทำเสียงไม่ถูกที่มันต้องบาเซบาเซเบรเตอร์
โอ้ยเหี้ย
ไล
ข้
บาเตอร์บา
อ สกิลคุตบัสหนึ่งเติร์ดหาชื่อซะ บวกไปห้าบวกไป มันเป็นบวกดีกว่า สกิลไม่ลงมาโซชาร์จหนึ่ง
โชว์ได้เป็น
ไม่มี แย่
โอเค
บะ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 
มันแย่
เหี้ยมากเลย
อ๋อฮะอ๋อฮะ
8,000ตีไป
โนกาเดอ
Vanguard attack ไปเลยบัสเตอร์เบรด ควย
เดียว เอ้ยอ่ะโอเค มึงไม่เข้ามึงไม่เปิดออบเจกต์หาบาเตอร์หรอกกูไม่ให้
10,000ตี
โนกาเด
จบเทิร์น
อันเดิน โอ้นอนเทิร์นสแตนรอ โอ้โห ไรเดอร์ ไรสิวะ คลอ
ดึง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 
คอเคาน์เตอร์บาร์บวกห้า บวกห้าสลับหนึ่ง โอ้ขออีก5,000เข้าไม่ไหวขอโทษ เอาละ <coughs> ตีครับ
ไม่กล้าเช็คบอ
เช็คครับฮิวครับ
บ้าบ้าบ้าคือ
อะไรมาฮิวครับ
โอ้สลับกันไหมเนี่ย
ตีฮิตได้ฮิตได้ไม่โจมตีถ้ามันแข็งโอกาสฮิตตัวนี้เอาเข้าโซได้จั่ว เบลอ
Stand draw จงออกมา อินเจอร์ดี้กิฟฟอร์ดวัน คิงออฟไนอัลเฟรโดเหี้ย
เอา
กูเกลียดสำเนียงตัวเองว่ะไอ้เหี้ย
เลยเฮียเสียเราเรือ เราเรือมึงโคตรได้เลย
บาร์หนึ่ง เปิดหาบัสเตอร์เบรดลงมา อยู่ไหนวะ
ไม่เจอ
ไม่เจออยู่ไหนวะ นี่ไง บวกไป5,000
วิ่งวิ่งเอาเฟซบวกมือ
โอ้ฝึกปวดมือ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรหรอกเชี่ย
ไม่เห็นจริง
ไม่เชี่ยอะไรหรอกเชี่ยกู
เดี๋ยวมันก็เจอแวนโมใส่
41,000อีกโซ่ First Ghetto Critical Trigger
ติง
Second Ghetto
ดรา
Draw the Trigger
มือดูเฮียมันโม
มึงเฮ้ยเซนโดเว้ยเซนโดเว้ย
นะ
20,000ตีไปตีเสเลีย
โอ้โห
เอ้ยไม่ตีนี้ดีกว่า
ให้30,000เลยใจดี
ตีไปนี่แล้วกัน
ไม่กล้า เด็ดแม่เบอร์สามไม่กล้าให้ผ่านเนาะ
<laughs> จบเถอะ
เออ นอทันแซนดรา ไรเดอร์
เฮ้ยเมื่อกี้ไอ้แวนตีฮิตไหม
บอสวัน ไม่ฮิตเพอร์เฟกเข้าไป
อ๋อ โอ้แย่ว่ะ
พอ พอ พอแป๊บนึงนะ แวนลงมาบวกมือให้ตัวเองครับเข้ามาบวกให้ตัวเองพอแล้วก็ ชอบเฮีย
ข้าได้กินชั่วร้ายนะ
<laughs> คิดเอง บวกห้า เขาหนึ่งเลสสี่ คูณสองบวกคี แต่ว่ามึงจะให้กูไหมกูก็ไม่รู้แต่ไม่น่ามั้ง ใช่ป่ะงั้นก็ไม่ใช้ดีกว่าไอ้เหี้ยบวก5ใช้ไปแล้ว
เผาการ์ดมือเล่นดีกว่า
บวกหมื่นตัวเอง โอเค38,000ได้อยู่แบทเทิล อ่ะแบนตีก่อนเลยแบนเปิด
เข้ามาเลยหนุ่ม
เช็คแบกเซคันคิวทิกเกอร์คีแวนพลังให้ นี่
บัคเดอร์โอ้
โอ้โหมันยังหยุดเวฟก
หยุดวัวโลไหมไม่หยุดไอสัตว์
ู หยุดได้รอบหยุดได้เวฟหนึ่งเหรอวะฮะสกิล สองตัวนี้ได้จั่วถ้าแวนมีการโจมตีมาก30,000แล้วแวนตีให้มัน
จัวกาดิจัวจัวบอกให้จัว
แป๊บนึง
อ่ะไป
เป็นกาดอยู่ฮะ ว้าว16ฮะตีมัตเตเบะขอ11,000
ไม่นะ
ก็จะกาด
ไม่กาดด้วย
ลาก่อย <laughs> ผ่านเธอ
แต่ รอ
มันต้องตัวเองตีฮิตเอ้ยเดี๋ยวตีไปตีฮิตในบรรยากาศถ้าโยนบรรยากาศ
จงออกมา
ไม่ได้เปลี่ยนแน่มันจำได้แต่เด็กใหม่ สกิล อันดับแรกเลยเมื่อลงมา
มาลงมาคาราบาหนึ่งเหลือไว้หนึ่งตัวแล้วกันเอาออกไป
เลือกในโซนการเอาโซนหนึ่งใบเหลือออกที่เอาจากโซน แล้วก็ในอ่ะ เดอะฟัค
คอบลัสเตอร์เบลด
เหลือไว้ใครเหลือใครไว้เออตั้งแต่เบสไว้ให้คนอื่นไว้มึงไม่ได้นะแต่มึงไม่มี ให้เล่น
เดี๋ยวกูตายอีกโซ อีกแล้วตีไป 32,000ตีทุกตัว
ทุกตัวเหรอ
ทุกตัว
โอ้ โอ้เฮียเอาเถอะ
ฮะ
เอาเถอะ
เฟิร์สเกตโตคิติคอลทิกเกอร์ส่งผลให้บัสเตอร์เบรดเฮ้ยแล้วก็คีย์ให้แวน เซคัน
แวนเออมึงลบคีย์แวนให้หน่อยดิลบคีย์แบตเตอร์เบสให้หน่อย
ใช่
โอ้โหเจ้าคอนอู้หู
ตายหาให้หมด
ดอดีเอ
<laughs> สกิลเมื่อจบการต่อสู้ที่มันโจมตีเอาสองก้าวของมือเข้าไปสู่โซตัวอะไรดีวะเอามาเลย
ใช่แกที่ไม่ยน เอาแบตเตอร์เบสมาไล
บัสเตอร์เบรดโคตรเบียว
แล้วก็ต้องการตัวเองที่บอกว่า
นี่แหละพลังฉัน
จริงแล้วมันจะได้ตอนไหนวะมันต้องไปเล่นโมกับไอ้พวกมูลาแบบห้ามไลฟ์เอานี่มาไลฟ์ปั้งไลฟ์แม่งงั้นอะ
ไล่ไม่
จำไม่ได้มันไม่ได้ยังไงแต่ไม่รู้ว่ามันโคตรเบียวอ๋อใช่ใช่ใช่ตอนปิดท้ายเจอบันเนี่ย
คลิบวกหนึ่ง
เจอโอเคมาเลยอืม
อีกโซ ใช่20,000ไม่มีมีแค่นี้แหละ
มิด
ชิ เฮลซอยมันเป็นข้าง จัว
ตัวหนึ่ง มีสักข้ามมานะ
ตีไปหนึ่ง โอ้ยตีไม่เข้าได้ประเด็น
นี่ไม่เข้าแล้วไม่เข้าให้มือหมดเลยเอาเลย
แย่ ไป
โอเค เช็ค ผ่านนะ
จบ
แต่ จะ พูดถึงก็มาเลยเหรอเนี่ยไลท์ กิฟต์ แต่เสียดายที่กูทำอะไรไม่ได้เลย แต่ก็นะขอเกิดสบายก็พอตี33 ไม่กล้า เดี๋ยวกูตกใจไม่กล้า เช็คดอทิกเกอร์พลังนี่จั่วแล้วก็ถ้าได้แค่ว่าขอเช็คแล้วก็เช็คขั้นเช็ค ผ่านเทิร์น
Stand and draw. Oh my god, right? Excel เอ้ย Protect เอ้ยอะไรวะ
ทีดอ
What?
ฟอสไอ้เหี้ยไม่เป็นเหี้ยไม่เป็น
King of Night Alfred เจ้าอะไม่รอดแล้วล่ะ เราต้องจบนี่นี่นั่นสินะ
ไอ้นั่นในโซน
นั่นสินะ
ในมือกูไม่รู้ในโซมึง
คาตาบานหนึ่ง
ในโซมึงมีในโซมึงโอเคมี3ใบอะในมือมึงไม่มีก็อยู่ ในกองหาเอาถ้าหาเจอนะ
ออกมา
บาสเบรด
<laughs> บวกหมื่นบัตเทิลเฟส ไปเลย
เคย
41,000
เข้ามาเลย
เฟิร์ส
เช็คขั้น
เซคันเกตโต
ว่าแต่มันสับกองยังวะไอ้ตอนที่มึง
รอทิกเกอร์ส่งผลให้บัสเตอร์เบดตัวด้านขวา จัวหนึ่ง
ว้าว
ไปเลยบัสเตอร์เบด
คันเซนการ์ด
อีกซ่า
ไฟนอลฮิลไม่ออกใบสุดท้ายไอ้ต่อไปเทียบไปไหนไฟนอลฮิลอยู่ไหนเนี่ย ใบต่อไป โอเค
โอเค
อ่า
โอเค
จบแล้ว
คอกูเย็นแล้ว คอกูเย็นแล้ว